โอเคค่ะ อันนี้คลิปที่สองนะคะ เรายังอยู่ในป่า ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เขาก็ไม่ได้มานานแล้ว ก็ตกลงที่นี้ วันนี้ให้ชมวิวในป่า ป่านี่ เมื่อก่อนนี่ชอบมาเข้าหาเห็ดตรงนี้ แต่เห็ดไม่ค่อยมีหรอก เดินมาหา เดินมาเล่นกัน นี่รอยเขาเข้ามากัน แต่ตอนนี้มืดและสองทุ่ม เราให้ดูต้นสน ต้นสนพวกนี้อายุ เราไม่สามารถตอบได้ แต่ที่เห็นเห็นคือเกินยี่สิบปี ถ้าเกินยี่สิบปีเนี่ยลำต้นเนี่ยตัดส่งโรงงานได้ แต่ถ้าเป็นของอำเภอก็เขาไม่อยู่ที่เขาจะตัดไม่ตัด เนี่ยลำนี้สวยมาก ถ้าเป็นของบุคคลเขาตัดและส่งโรงงาน เนี่ยมันขึ้นเองธรรมชาติ อันนี้เขาไม่ได้ปลูก สูงมาก สูงมาก แล้วก็ราก รากเขาจะจับดินอยู่อย่างนี้ เป็นเขา เราไม่เข้าไปหาเห็ดเนี่ย ดูรากเขาดูต้นนี้สิ สวยมาก เนี่ย โอเค เห็นไหม ป่าละเมาะเขา หน้าหนาวไอ้หน้าร้อน หน้าร้อน นี่เดินคนเดียว เราไม่ต้องกลัวอะไร ไม่มีอันตราย เนี่ยดูต้นมันเกินยี่สิบปี มันเกินยี่สิบปีแล้ว ลำต้นเขาใหญ่มาก เนี่ย ถ้าเป็นที่เขาปลูกส่วนบุคคลนะเขาตัดแล้วตัดส่งโรงงาน เนี่ย เขาก็จะทำทางเดินอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เราจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวา ถ้าเราไปทางขวาเราก็อ้อมมาซ้ายได้ แต่เราไปซ้ายเราจะกลับบ้าน โอเคนะคะเนี่ย ก็ได้เห็นบรรยากาศ สวน จะเรียกสวนสาธารณะมันก็อาจจะไม่เชิงทีเดียว เนี่ยต้นมันสูงเวลาเราส่องไปแล้วมันจะมืด เราก็ให้ดูตามนี้ก็แล้วกัน วันนี้เป็นพาชมป่าธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ อันนี้ในเมือง แต่ก็ไม่ใช่ว่าในเมืองหลวง แต่ว่ามันก็อยู่ในเมืองนั่นแหละ ส่วนใหญ่ป่า ประเทศสวีเดนนี่เขาจะอนุรักษ์ที่สุด คือสวนสำหรับไว้ให้คนเดินแบบนี้ ที่ไหนเขาก็มีทุกที่จัด ธรรมชาติจริงๆ เห็ดอยู่ไหนเห็ด เนี่ยมาดูแล้ว อันนี้เราขึ้นมาจากเขาเมื่อกี้เราขึ้นมาจากเราเดินมาตรงนี้ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย แล้วดูเขาเขียนว่าอะไร Vi blomsterträdgård Världens vackraste träd เขาเขียนเป็นรอยจารึกเอาไว้ เห็นไหมว่าต้นไม้ที่เขาจะอนุรักษ์ไว้ เห็นไหม เนี่ยเขาทำทางเดินหลายทิศหลายทางมาก ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ป่าเห็ดแต่มันไม่มีเห็ดหรอก สมัยก่อนเก็บตรงนี้ขยวน สมัยก่อนก็ มันจะไม่มีแบบนี้เมื่อก่อนจะเป็นป่า ก็ ก็บอกว่าต้นไม้ สวย ต้นไม้เขาสวย เดี๋ยวจะแปลให้ฟังอีกทีหนึ่ง เนี่ย มันก็สวยจริงๆแหละต้นไม้เขา มันไม่มีงอมีเงี้ยวอะไรเลย สวยธรรมชาติมาก นี่เราออกมาตรงที่โล่งแล้ว เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เห็ดทั้งนั้นตรงเนี้ย เห็ด เห็ดทั้งนั้น ตรงเนี้ย นี่ก็เห็ดทั้งนั้นเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแห้ง เนี่ย ธรรมชาติจริงๆ วันนี้ให้ชมธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ธรรมชาติอัน ที่เรา แสวงหากันในโลกนี้ ตอนนี้เขาเรียกว่า โลกร้อน นี่เขาก็อนุรักษ์ไว้อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะแปลให้ฟังทีหลัง หญ้าตัวนี้เขาอนุรักษ์ไว้เฉพาะแค่ตรงนี้ มีความหมายมาก เนี่ย ทุกอย่างที่เขาอนุรักษ์ไว้จะมีความหมาย โอเคนะคะ คลิปที่สอง เดี๋ยวจะมีคลิปที่สามนะคะ ติดตามป่าธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป